ฮอร์เนอร์อำลาเรดบูลล์หลังโดนปลดตั้งแต่เดือนกรกฎาคม คริสเตียน ฮอร์เนอร์ค่ะโบกมือลา RedBullRacing อย่างเป็นทางการ หลังโดนปลดจากตำแหน่งหัวหน้าทีมและ ซี อี โอ ตั้งแต่เดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมรับเงินชดเชยประมาณ หกสิบ ล้านยูโร หรือประมาณ ห้าสิบสอง ล้านปอนด์ ซึ่งถือเป็นเงินชดเชยก้อนโตที่สุดในประวัติศาสตร์วงการกีฬาโลกค่ะ ก่อนหน้านี้ผู้บริหารชาวอังกฤษวัย ห้าสิบเอ็ด ปี เข้ามาคุมเรดบูลล์เมื่อปี สองพันห้า ก่อนจะมีบทบาทพาทีมคว้าแชมป์โลกประเภทนักขับ แปด สมัย แชมป์โลกประเภทผู้ผลิตอีก หก สมัย โดยสัญญาฉบับปัจจุบันนั้นเหลือถึงปี สองพันสามสิบ และได้รับค่าตอบแทนปีละ สิบสอง ล้านยูโรค่ะ อย่างไรก็ตามแต่ค่ะ เมื่อเดือนกรกฎาคม เรดบูลล์ออกแถลงการณ์ว่า ฮอร์เนอร์พ้นจากหน้าที่ด้านการบริหารทีม หลังช่วง สิบแปด เดือนก่อนหน้า ผู้บริหารคนดังเข้าไปพัวพันในประเด็นฉาว เรื่องการล่วงละเมิดทางเพศ ส่งผลให้ถูกตรวจสอบโดยทนายความสองคนจำนวนสองครั้งค่ะ ทั้งนี้หลังเกิดกรณีอื้อฉาว แอเดียนนิวอี ซึ่งหลายคนยกย่องว่าเป็นนักออกแบบที่เก่งที่สุดในประวัติศาสตร์วงการ เอฟ วัน ได้ตัดสินใจลาออกจากทีมเพราะไม่พอใจข้อกล่าวหาดังกล่าว เมื่อเดือนเมษายนปีที่แล้วค่ะ ขณะที่โจนาธานวิสลีย์ผู้อำนวยการกีฬา ซึ่งทำหน้าที่มาอย่างยาวนานก็ลาออกในเดือนกรกฎาคม โดยย้ายไปเป็นหัวหน้าทีมซอเบอร์ ด้านวิลคอร์ตเน่ หัวหน้าฝ่ายกลยุทธ์ก็ลาออกในเดือนเดียวกัน และเตรียมไปอยู่กับแมคลาเรนค่ะ สำหรับปัญหาภายในประกอบกับผลงานที่ย่ำแย่ ทำให้หุ้นส่วนของเรดบูลล์เริ่มเสื่อมศรัทธาในตัวฮอร์เนอร์ จนนำไปสู่การปลดจากตำแหน่งในที่สุดค่ะ ขอบคุณภาพจากเว็บไซต์ ฟอร์มูล่าวัน ดอท คอม ติดตามการถ่ายทอดสด เอฟ วัน ได้ทาง beIN Sport ผ่านทาง True Vision และ beIN Sport Connect ค่ะ
ถ้าคุณชอบความสนุกและความเร็ว อย่าลืมติดตามพวกเรา V Motorsport.